สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ ชูวิทย์สู้ไม่ถอยเตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งปิดปากวิจารณ์นโยบายกัญชา เจ็ด เมษายนนี้ ปมภูมิใจไทยยื่นฟ้องศาลแพ่งห้ามพูดพาดพิงเรื่องนโยบายกัญชาย้ำให้ความเคารพศาลยืนยันเดินหน้าแฉต่อระบุทำเพื่อส่วนรวมและเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนลั่นบ่ายนี้เดินรณรงค์ต่อต้านกัญชาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มันเป็นความเร่งรีบเช้ายื่น ตกยกท้องบ่ายยื่นอีก ไม่ได้เรียกผมไป ไม่ได้ให้ผมไปไม่ได้ให้ผมรับรู้อะไรเลย แล้วทำไมพรรคภูมิใจไทยที่บอกไม่กลัวไม่กลัว แล้วทำไมคุณถึงไปฟ้องศาลปิดปากผมล่ะ ว่าคุณไม่กลัวผมแค่ตัวคนเดียวผมก็รณรงค์ของผมผมจะไปไหนแยกล่างมีเครือข่ายเยอะเท่ากับพรรคภูมิใจไทยได้อย่างไรครับ ทำไมคุณถึงมาบอกว่าคุณชนะผม มันเป็นครั้งแรกที่พรรคการเมืองเนี่ยชนะประชาชนอย่างผมมันภูมิใจนักใช่ไหมครับ
ขณะที่อีกคดีชูวิทย์พร้อมทนายอนันตชัยจะเดินทางไปศาลอาญารัชดาภิเษกช่วงเช้า เก้าโมงเพื่อยื่นฟ้องนายสิทธาข้อหาหมิ่นประมาทปปป.ขยายผลบุคคลคอนโดสาวคนสนิทบิ๊กเขตราชเทวีหลังสืบทราบว่าเป็นห้องพักของหญิงสาวคนใกล้ชิดของนายประมวลเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวีเจอสมุดบัญชีเพียบเงินหมุนเวียนกว่า ห้า ล้านพร้อมเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนายประมวลหลายรายการเชิญตัวมาสอบเครียดมีเอี่ยวด้วยหรือไม่ด้านผู้การปปป.เตรียมขยายผลรายชื่อบุคคลที่ปรากฏบนเอกสารปัดบอกชื่อเชื่อมโยงใครแต่เป็นหลักฐานสำคัญที่เป็นบันทึกลงรายละเอียดทั้งการเรียกรับเงินหมุนเวียนเท่าไหร่บ้างและแจกจ่ายเงินให้บุคคลที่ปรากฏชื่อในบันทึกซึ่งมีมากกว่าสิบคนตั้งข้อสังเกตเหตุใดต้องทำบันทึกพยานหลักฐานมัดตัว อุทาหรณ์พริตตี้ดังเตือนใจสาวสวยกับหมอกระเป๋าฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มทั้งสองข้าง สี่สิบห้า ขวดไม่ถึงชั่วโมงเริ่มมีรอยช้ำที่หน้าแก้มฝั่งขวาและแสบโพรงจมูกน้ำมูกไหลไม่หยุดน้ำตาไหลเริ่มมีหนองแผลในปากด้านแพทย์ผิวหนังชี้อันตรายมากเพราะเป็นการฉีดเข้าเส้นเลือดทำให้เกิดอาการอุดตันในเส้นเลือดทำให้เนื้อเยื่อตายจากการขาดเลือดหวิดดับตาบอดแนะให้ฉีดกับแพทย์วิชาชีพเท่านั้นล่าสุดเจ้าตัวปลอดภัยแล้ว สาวนครศรีธรรมราชอัดคลิปมาเฟียขนส่งสายใต้หลอกขายตั๋วโดยสารเกินราคาพอรู้ตัวว่าซื้อมาแพงจึงไปขอคืนแต่กลับถูกกลุ่มมาเฟียคุกคามข่มขู่จะทำร้ายร่างกาย
ไม่ค่ะพี่หนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่เงินทอนแค่นี้หนูไม่เป็นไรเพราะหนูไปทำบุญบริจาค
รับยังผวาหนักกับเหตุการณ์
สัตว์มาเยอะแยะหนูบอกว่าไม่เป็นไร
ฝากหน่วยงานตรวจสอบลั่นหลังจากนี้จะไม่ไปขอใช้บริการที่ขนส่งสายใต้อีก
หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่ค่ะพี่หนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่เงินทอนแค่นี้หนูไม่เป็นไรเพราะหนูไปทำบุญบริจาคกับสัตว์มาเยอะแยะหนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
พูดคุณใช้คำพูดให้ถูกต้องนะคุณคือคุณจะมีปัญหาดิ
หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่แค่เงินทอนแค่นี้ไม่เป็นไรหนูหนูซื้ออาหารหมาเยอะกว่านี้หนูบอกอย่างนี้
ไม่ค่ะ ไม่มีใครว่าน้าเป็นหมาเลย
ไม่ใช่คุณเปรียบเทียบคุณเปรียบเทียบไอ้ผม
หนูขอโทษค่ะพี่หนูขอโทษค่ะ
คุณฟังดิคุณไปซื้อคุณจะมีปัญหาทำไมอ่ะบ้าเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีคนลากไปอ่ะ
คุณเปรียบเทียบผมบ้านะ
อ่าค่ะพี่หนูขอโทษแล้วกันค่ะหนูขอโทษค่ะ
มึงน่าเป็นผู้ชาย
อ่าค่ะค่ะหนูขอโทษค่ะพี่ไม่ไม่
ด้านบขส.เตือนประชาชนซื้อตั๋วโดยสารตามช่องทางที่กำหนดย้ำอย่าหลงเชื่อบุคคลภายนอกหลอกขายตั๋วโดยสารพร้อมสั่งเจ้าหน้าที่คุมเข้มรอบสถานีขนส่ง ชายหัวเกรียนอ้างเป็นทหารพาชายชุดดำกว่าร้อยคนบุกยึดวัดหลวงพ่อเงินบางคลานก่อนตะลุมบอลชกต่อยทุบตีทำคนงานวัดบาดเจ็บเจ็ดรายปมไม่ยอมรับการแต่งตั้งเจ้าอาวาสใหม่ทำให้นักท่องเที่ยวหนีกระเจิงกลับบ้านจ้าละวัน
เรามาขอที่ทำบุญเฉยๆขอศาลาขออะไรแล้วเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เขาไม่ยอม
อืม
เขาไม่ยอมเขาก็มาโวยวายเขาไม่ยอมให้เขาไม่ออกไม่อะไรทั้งนั้นเขาแบบว่าถือไม้ถือไล่มาสอนมาตีพวกเราเลย
อ๋อมีพวกพวกไม้เลยด้วยเหรอ
ใช่
อืมแล้วเขาจะมาตีพวกเราอะไรเงี้ย
มาตีพวกเราเราก็กันเขาไว้ไงไม่ให้มาตีพวกเรา
อืม
นั่นแหละเรามาขอดีๆขอแบบเราอยากจะทำบุญน่ะสงกรานต์แล้วใช่ไหมจะทำบุญสงกรานต์
อืม ครับ ครับ อืม
ขอเขาดีๆ
แล้วขอใช้สถานที่อะนะ
ขอใช้สถานที่เขาไม่ให้เรา
โอ้โหก็เลยมีปากเสียงกัน
ก็เลยมีปัญหาปากเสียงกันนิดหน่อย
อืม
ก็มีทางนี้แหละมันเขาไม่ยอมเขาฝืนเขาฟ้ากระบองมาไล่ตีเราเราก็ ต้องป้องกันสู้ไว้
ป้องกันตัวเอง
เออป้องกันไว้ก่อน
อืม
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำกำลังตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ขณะที่คนเจ็บเข้าแจ้งความแล้วส่วนกลุ่มชายชุดดำยังปักหลักอยู่ใต้กุฏิอดีตเจ้าอาวาส ระทึกน้องกัปตันเด็กน้อยวัยสี่ขวบหวิดจมสระในสวนน้ำอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดวงจรปิดจับภาพหนูน้อยวิ่งจากสระเด็กกระโดดลงสระที่มีความลึก หนึ่งจุดห้า เมตรท่ามกลางผู้คนจำนวนมากแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นก่อนที่หนูน้อยพยายามกระเสือกกระสนนานกว่าสองนาทีก่อนจะนิ่งและเริ่มจมลงโชคดีมีคนเห็นและช่วยทัน ด้านแม่เล่าว่าปล่อยให้น้องกัปตันเล่นน้ำแล้วเอาลูกคนเล็กกินนมเผลอแป๊บเดียวน้องกัปตันวิ่งไปเล่นน้ำอีกสระเห็นอีกทีลูกก็จะจมน้ำแล้วล่าสุดน้องยังมีอาการซึมพูดไม่ได้คล้ายคนง่วงตลอดเวลายายของเด็กยืนยันเจ้าของสระที่ให้บริการต้องมีความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยพูดไว้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อเป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีนโยบายเอาเงินใส่กระเป๋าตังค์ดิจิทัลคนละ หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
เรื่องนี้โอ้โหถูกพูดถึงเยอะนะฮะโดยเฉพาะคนในแวดวงการเมืองเหมือนกันว่านี่ทำได้จริงหรือเปล่านะครับเริ่มที่แกนนำของพลังประชารัฐครับอย่างคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ครับรองหัวหน้าพรรคก็มองว่านโยบายนี้เป็นมุกเดิมๆของพรรคเพื่อไทยในอดีตก็เคยมีนโยบายกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งล้านแบ่งกันในหมู่บ้านซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันครับเพียงแต่เปลี่ยนจากหนึ่งล้านบาทมาเป็น หนึ่งหมื่น บาทอยากขอให้ฝ่ายวิชาการนักเศรษฐกิจลองวิเคราะห์ดูว่ามันคุ้มค่าหรือไม่
ส่วนตัวที่ได้ยินครั้งแรกเลยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยรู้สึกยังไงอะคะ
ก็คล้ายๆเดิมๆที่เคยทำในอดีตนะครับว่ามันก็ต้องมีการ มีให้ผลประโยชน์กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งนะครับผมจำได้สมัยก่อนก็ กองทุนหมู่บ้านละล้านอย่างเงี้ยนะครับเลือกตั้งเสร็จก็เงินล้านไปแบ่งกันในหมู่บ้านคนก็เลือกกันก็คล้ายๆเดิมนะครับมุกเดิมแต่เปลี่ยนจากหนึ่งล้านเป็นหนึ่งหมื่นนะฮะ
ขณะที่ทางภูมิใจไทยครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคก็บอกว่าไม่อยากวิจารณ์นโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าดูนโยบายของภูมิใจไทยแล้วการออกนโยบายต้องทำได้จริงพร้อมกับบอกว่าประชาชนไม่ใช่ยาจกที่มาแบมือขอแล้วต้องให้แต่ควรทำให้ประชาชนเห็นว่าเป็นสิทธิ์ที่เขาพึงได้และต้องทำให้เขามีคุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นดีขึ้นครับ
เราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคอื่น เรามั่นใจว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน นโยบายต้องปฏิบัติได้ด้วยประชาชน ไม่ใช่ ยาจกนะครับประชาชนคือคนที่มีพระคุณต่อพรรคการเมืองทุกพรรค เราต้องให้เขาเพื่อ ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นแต่ไม่ใช่มองเขาว่าแบมือขอแล้วเราจะเอาอะไรไปให้เขาทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างแบบนี้มันก็เป็นการ ไม่ ไม่เห็นศีรษะเขา
<laughs> ส่วนทางพรรครวมไทยสร้างชาติครับคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ตั้งคำถามว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลเพื่อของพรรคเพื่อไทยต้องใช้เงินมากถึง ห้าแสนล้านบาทนะครับคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหนมีที่มาอย่างไรเพราะว่านโยบายที่ออกมาเป็นการเอาตัวเงินตัวเลขเนี่ยมาสร้างความหวือหวาให้เกิดความน่าสนใจเรียกคะแนนเสียงเป็นการตลาดที่พรรคเพื่อไทยถนัดแต่ไม่คำนึงถึงความเสียหายต่อประเทศในภาพรวมซึ่งทางรัฐมนตรีธนกรบอกว่าส่วนตัวอยากจะฝากให้กกต.ช่วยดูด้วยว่านโยบายดังกล่าวเป็นไปตามระเบียบกกต.หรือไม่เพราะทุกนโยบายต้องแจ้งรายละเอียดที่มาของงบประมาณครับ
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากอีกพรรคการเมืองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเมื่อวานก็มีการจัดทำบุญใหญ่ สิบห้า ปีของพรรคภูมิใจไทยค่ะแล้วก็มีการปล่อยเพลงออกมาด้วยนะคะจากภูมิใจไทยเพลงใหม่ก็คืออนุทินเป็นนายกนี่ค่ะเดี๋ยวให้ฟังกันนะคะดูบรรยากาศก่อนเป็นบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยต้องบอกว่าคึกคักมากแล้วก็มีการจัดงานบุญครบรอบ
อืม
สิบห้า ปีนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยใช้โอกาสนี้ปล่อยเพลงหาเสียงเพลงใหม่ชื่อเพลงอนุทินเป็นนายกค่ะเนื้อหาก็คือตอกย้ำว่า สี่ ปีที่ผ่านมาทุกนโยบายพูดแล้วทำแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยระบุว่าเมื่อวานเป็นรัฐมนตรีวันนี้จะเป็นนายกนะคะ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์คุณอนุทินพร้อมกับแกนนำก็ร่วมถ่ายภาพกับทางว่าที่ผู้สมัครแต่ละภาคแล้วก็กล่าวให้โอวาทค่ะช่วงหนึ่งก็เลยโยงไปถึงเรื่องเบอร์บอกว่าสัญญาณต่างๆเนี่ยตอนนี้ดูดีไปหมดเลยแถมยังบอกว่าอาจารย์ท่านเดียวที่เคยบอกไว้ว่าจะได้เบอร์เจ็ดมาทักด้วยบอกว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมหลัง สี่ห้า ทุ่มท่านบอกว่าเห็นเป็นเลขสามหลักด้วยนี่นะคะแล้วคุณอนุทินก็ประกาศว่าพรรคภูมิใจไทยจะไม่มีการยกตำแหน่งผู้นำให้ใครถ้าพรรคได้มากที่สุดก็พร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ชี้มาที่ตัวเองเนี่ยแหละบอกว่าคนนี้แหละครับที่พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเชื่อมั่นกัน
ประกาศเลยนะครับไม่มียกตำแหน่งผู้นำให้ใครถ้าพรรคของเราได้มากที่สุดพรรคเราคือแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ แล้วคนที่เป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยของเราคนนั้นแหละครับจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับ แล้วพรรคภูมิใจไทยส่งกี่คนล่ะครับ ครับก็คนนี้แหละครับถ้าเชื่อมั่นกันนะครับ นายกรัฐมนตรีที่เป็นทั้งสส เป็นทั้งนายก เป็นทั้งแคนดิเดตนายกเป็นทั้งผู้แทนของประชาชนไม่มีอะไร perfect เท่าพรรคภูมิใจไทยอีกแล้วครับ
นี่ค่ะประกาศชัดเจนนะคะซึ่งงานวันเกิดพรรคภูมิใจไทยก็มีบรรยากาศของหลายพรรคการเมืองมาร่วมอวยพรด้วยค่ะทางพรรคพลังประชารัฐก็มีคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคเป็นตัวแทนของทางพลเอกประวิตรมาร่วมแสดงความยินดีกับพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะก็บอกว่าขอให้ชนะเลือกตั้งไปด้วยกันและหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปค่ะ
ครับ ซึ่งนอกจากทางภูมิใจไทยนะครับเมื่อวานนี้ยังเป็นวันก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์นะฮะครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศคึกคักไม่แพ้กันนะครับโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคก็มั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สสเนี่ยได้ไม่น้อยกว่าเดิมแน่นอนครับพรรคประชาธิปัตย์จัดพิธีทำบุญสามศาสนานะครับเนื่องในโอกาสวันครบรอบวันก่อตั้งพรรค เจ็ดสิบเจ็ด ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับนอกจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคก็มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนครับเลขาธิการพรรคแล้วก็ยังมีอดีตหัวหน้าพรรคทั้งคุณชวนหลีกภัยครับคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มาเข้าร่วมด้วยอย่างคึกคักนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าครับมีแกนนำพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างทางภูมิใจไทยนะครับก็มามอบแจกันดอกไม้โดยขอให้มีชัยชนะในการเลือกตั้งขณะที่คุณชัยวุฒินะฮะแล้วก็คุณสันติก็เป็นตัวแทนพลเอกประวิตรมาอวยพรให้พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ให้ประสบความสำเร็จอย่างสิ่งที่คิดหวังไว้แล้วก็ขอให้มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับคุณจุรินทร์บอกว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์ดำรงอยู่ได้มาถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีก็ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญเพราะเป็นสถาบันการเมืองเพราะมั่นใจครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคจะได้สสไม่น้อยกว่าเดิมโดยเฉพาะในพื้นที่กทมคือลมหายใจของพรรคประชาธิปัตย์นะครับฟังเสียงคุณจุรินทร์หน่อยครับ
เราก็มั่นใจว่า ผลการเลือกตั้งเที่ยวนี้ประชาธิปัตย์จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีขึ้นจากพี่น้องประชาชนทุกภาคกรุงเทพ คือลมหายใจของประชาธิปัตย์ เราหวังว่าเราจะได้เสียงตอบรับที่เราหายไปจากการเลือกตั้ง ครั้งที่แล้วกลับคืนมา
อืม
ค่ะก็ลุ้นกันนะคะกับแต่ละพรรคการเมืองค่ะสำหรับการเปิดรับสมัครสสในแต่ละพื้นที่เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะจะปิดรับสมัครก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่าวิทย์ที่จะมีเหตุระทึกเกือบจะส่งผู้สมัครสสเขตไม่ครบ สี่ร้อย คนค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีมีกกต.จังหวัดนนทบุรีแจ้งมาบอกว่าผู้สมัครสสเขตเจ็ดของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณจำลองขำสาขาดคุณสมบัติการลงสมัครสสนะคะคือไปตรวจพบว่าเมื่อปีหกห้าคุณจำลองไม่ได้ไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งซ่อมสภาเทศบาลแล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุตามที่กฎหมายกำหนดก็เลยทำให้ถูกระงับสิทธิ์การลงสมัครสสสวกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็การเป็นข้าราชการการเมืองสองปีนั่นก็เลยทำให้คุณจำลองต้องถอนตัวออกจากการลงสมัครแล้วก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่ากราบขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ทำให้ผิดหวังและไม่สามารถเดินต่อได้ ขณะเดียวกันในพรรคค่ะคุณชูศักดิ์สิรินิลรองหัวหน้าพรรคก็บอกว่าพรรคทราบเรื่องดังกล่าวแล้วแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีกระบวนการคัดเลือกผู้สมัครคนใหม่ทันทีนะคะพร้อมกับทำ primary vote โดยพรรคเพื่อไทยมีการทำ primary vote ที่สำนักงานตัวแทนพรรคในจังหวัดนนทบุรีมีสมาชิกร่วม เจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะแล้วก็มีการเสนอชื่อนายภูดิตนนทพิมลชัยซึ่งเป็นนักธุรกิจซื้อขายที่ดินนะคะก่อนหน้านี้เคยลงสมัครสมาชิกเทศบาลเมืองบางบัวทองเมื่อปี หกสี่ มาเป็นผู้สมัครสสนนทบุรีเขตเจ็ดคนใหม่ของทางพรรคเพื่อไทยแทนคุณจำลองแล้วก็วันนี้ค่ะจะไปยื่นสมัครก็เท่ากับว่าเพื่อไทยส่งครบนะคะสสเขต สี่ร้อย คนค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกครับ